หงสาวดีนันทบุรีเป็นยิ่งนัก ทรงตระหนักดีว่า ไม่มีกษัตริย์องค์ใดอีกแล้ว ที่จะรบเคียงบ่าเคียงไหล่ไพร่ทหาร และมีขัตยมานะสูงส่ง ดังเช่นพระนเรศองค์นี้ หากขืนปล่อยวางไว้ หงสาวดีจะมีภัยอันใหญ่หลวงเป็นแน่ พระเจ้าหงสาวดีนันทบุรี จึงมีรับสั่งให้ขุนทหาร ลักไวยธมู นำม้าศึกเร่งรุดเข้ารุมล้อมหมายจับตัวสมเด็จพระนเรศวรไปปลิดชีพ ดาวร่วงยังไม่ทันจะหมดฟ้า กองฟืนยังไม่ทันมอดดับ เสียงม้าศึกก็พลันดังสนั่นลั่นทุ่งลุมพลี พร้อมการปรากฏร่างของลักไวยธมู ขุนศึกทหารม้ามัจจุราชจากหงสาวดี สมเด็จพระนเรศวร มิทรงประวันพรั่นพรึง กลับกระชับทวนขับม้าแก้วคู่พระบารมี นำหน้าปกป้องทหารกล้าทั้งหมู่ด้วยพระองค์เอง การต่อสู้ด้วยเพลงทวนบนหลังม้าศึก ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดวิทยายุทธของทหารกล้า และสมเด็จพระนเรศวร ก็ได้แสดงถึงกฤษดาภินิหารเป็นที่ประจักษ์ ตวัดทวนกระชากชีวิตลักไวยธมู สังเวยแผ่นดินเดือดเลือดกระเซ็น ใครหาญใครฮึดสู้